วันนี้เราจะมาพูดเรื่องสถิติกันนะครับ ค่าสถิติที่ คำศัพท์สถิติที่น้องจะต้องรู้นะครับ จะมีตัวอยู่ 3-4 ตัวเขาเรียกเป็นค่ากลางที่ไว้เป็นตัวแทนของข้อมูลนะครับ ตัวแรกก็คือ x bar นะครับ คือค่าเฉลี่ย ตัว x ลืมเขียน อันนี้ขออนุญาต เปลี่ยนนิดนึง เดี๋ยวเขียนตารางแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ตารางแบบคร่าวๆข้อมูลจะมี2ประเภทนะครับ เป็นข้อมูล ที่ ไม่ แจกแจงนะครับ ความถี่ อีกอันหนึ่งคือข้อมูลนะครับ ที่ แจกแจง ความถี่นะครับ มีอยู่2รูปแบบ แต่เดี๋ยวขอพูดด้านขวาก่อนที่ไม่แจกแจงความถี่ ไม่แจกแจงความถี่หมายความว่า มีข้อมูลดิบมาเลย 5-6 ตัว เช่น มีเลข 2 7 8 10 1 5 อะไรประมาณเนี้ย เสร็จแล้วก็อะไรครับ อยากหาค่า x bar วิธีหาค่า x bar ครับ ก็คืออันนี้ไม่แจกแจงความถี่นะครับ สูตรการในการหาค่า x bar ก็คือ sigma xi นะครับ หารด้วย n sigma xi ก็คือเอาข้อมูลทุกตัวครับเขาเรียกผลรวมของข้อมูลดิบก็เอา2บวก7บวก8บวก10บวก1บวก5อะไรครับ แล้วก็หารด้วย n n ก็คือจำนวนข้อมูลมีทั้งหมดกี่ตัวก็นับเลย 1 2 3 4 5 6ก็หาร6อะไรอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยก็จะได้ค่า x bar ออกมา อันนี้ขออนุญาตลบทิ้งนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเกะกะ แต่มีอยู่อันหนึ่งคือด้วยความที่มันเป็นสูตรอะมันสามารถหาผลรวมของข้อมูลดิบได้ เช่น ถ้าน้องรู้ว่าเฮ้ย x bar เท่ากับ5แล้วจำนวนข้อมูลเท่ากับ6อะไรเงี้ย แล้วอยากจะหาผลรวมของข้อมูลดิบก็คือ sigma xi น้องสามารถหาได้จากการที่น้องเอา n ย้ายขึ้นไปคูณ x bar นะครับ อันเนี้ยมันพี่จะเรียกมันว่า n คูณ x bar ตัวเนี้ยว่าผลรวมของข้อมูลดิบทั้งหมดก็คือตัวนี้ครับ สามารถทำได้ด้วย อันนี้โอเคครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องมีข้อมูล2ชุด เช่นข้อมูลความสูงของห้องหนึ่งอะไรเงี้ย ข้อมูลค่าเฉลี่ยข้อมูลของเขาเรียกความสูงเฉลี่ย ของห้อง2ความสูงเฉลี่ยของห้อง1อะไรเงี้ย แล้วอยากจะหาความสูงเฉลี่ยรวมของทั้ง2ห้องอะไรเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราอยากหาความสูงเฉลี่ยรวมของทั้ง2ห้อง น้องก็เอาข้อมูลดิบ สมมุติน้องมีข้อมูลคือเขาเรียก x bar 1 กับ n 1 แล้วก็มี x bar ของห้อง2กับ n จำนวนคนของห้อง2นะครับ น้องก็จะสามารถจับมาบวกกันได้เป็นเอาข้อมูลดิบของแต่ละตัวครับ n 1คูณ x bar 1อ้าวพี่ขึ้น n ก่อน เอา n ขึ้นก่อนแล้วกัน n 1 x bar 1นะครับ บวก n 2 x bar 2 อันนี้โอเคนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วความหมายของมันก็คือผลรวมของข้อมูลดิบ ด้วยเหมือนกันของห้อง1เนี่ย ผลรวมข้อมูลดิบของห้อง1ข้อมูลดิบ ผลรวมข้อมูลดิบของห้อง2รวมกันนับ แล้วก็หารด้วย n จำนวนข้อมูลทั้งหมด ประมาณนี้ จริงๆแล้วจะมีกี่ตัวก็ได้นะครับ บวกได้เรื่อยๆนะครับ ตึกตึกตึก เพราะฉะนั้นเวลาท่องสูตรของ x bar เวลาเราท่องเราจะท่องง่ายๆว่าเป็น ผลรวมข้อมูลทั้งหมด ผลรวมข้อมูลดิบ หารด้วย จำนวน ข้อมูลนะครับ อันนี้โอเคนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรมั้ง ขอลบหน่อยแล้วกันนะครับ เขียนให้ดูเฉยๆ เพราะว่าไม่งั้นสูตรมันจะเละจนเกินไป วิธีหา x bar ก็ประมาณนี้เวลามี x bar รวม ส่วนอันถัดมาคือการหา median นะครับ คือมัธยฐาน หามัธยฐาน สิ่งแรกที่น้องต้องทำสำหรับข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่เลย น้องต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาเรียงจากน้อยไปมากก่อนครับ เสร็จแล้วก็หาตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของมัธยฐานคือ n ส่วน n บวก1ส่วน2นะครับ เฮ้ยทำไมมันขยับไม่ได้โอเค n บวก1ส่วน2ทำไมถึงต้องหาตำแหน่ง เพราะว่าถ้าตอนข้อมูลที่มันมี5ตัวมี x 1มี x 2สมมติน้องเอาข้อมูลมาเรียงแล้วนะเป็น x 1 x 2 x 3 x 4 x 5เสร็จแล้วอยากหาตำแหน่งคือถ้ามันข้อมูลมันน้อยๆอ่ะน้องก็มองเห็นไงอ๋อตำแหน่งตรงกลาง x 3อ่ะ มันคือ มีเดียนนี่คือมัธยฐานเลย แต่ ถ้าสมมติข้อมูลมีถ้าสมมติอันนี้มีข้อมูล5ตัวแล้วก็5บวก1ว่าหาร2ก็คือตำแหน่งที่3ก็คือตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งของ มีเดียน ประมาณนี้แต่ถ้าข้อมูล ของน้อง มี6ตัว มีตัวที่6ขึ้นมาด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับหาตำแหน่งนะตำแหน่งของมัธยฐานน้องก็เอา6บวก1คือจำนวนข้อมูล ทั้งหมดมี6ตัวที่เรียงจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้วนะครับ หาร2น้องได้ 3.5 น้องต้องหาเนี่ยนะ1ตำแหน่ง1 2ที่3 3.5 มันอยู่ตรงไหนครับมันอยู่ตรงกลางระหว่างตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องอยากได้มีเดียนก็ต้องทำอะไรครับอยากได้ตรงกลางไง น้องก็ต้องเอา x 3บวกกันหาร2ด้วยนะครับอันนี้โอเคนะ แต่อย่าลืมนะข้อมูลต้องเอามาเรียงจากน้อยไปมากนะครับ อันที่3ก็ หา ค่า เมตรนะครับ หาค่ามีเดียนที่ออกมาว่าเฮ้ยมันจะเป็นค่าเท่าไหร่ อย่างเช่นข้อมูลชุดนี้น้องก็ต้องมานั่งเรียงอะไรเนาะ1เรียง2แล้วก็เป็น5เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น10อะไรเงี้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นครับข้อมูลมันมีทั้งหมด6ตัว ตำแหน่งมัธยฐานมันก็เป็น6บวก1หาร2 3.5 เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องใช้ตำแหน่งที่3นะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่4บวกการหาร2ก็คือได้6อย่างเงี้ย เมตรก็คือ6ครับมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้เขาเรียกเป็นค่าที่เป็นตัวแทนของข้อมูลอะไรประมาณนี้ อันนี้โอเคนะครับ ขอลบก่อน ส่วนตัวสุดท้ายครับตัวแทนค่าตัวแทนของข้อมูลที่น้องจะต้องรู้คืออันสุดท้ายคือ ฐานนิยม ฐานนิยม พี่ใช้คำว่าถ้าในช่วงถ้าสมมติข้อมูลมันมาแบบสเปะสปะเลยนะ อันแรกที่น้องจะต้องทำคือเอาข้อมูลมาเรียงก่อน จากน้อยไปมาก อันนี้ จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับถ้าข้อมูลมันไม่เยอะมากก็นั่งนับเอาแต่ถ้าข้อมูลมันเยอะมากๆแนะนำว่าให้เรียงนะครับ แล้วก็หา ตัวที่ ซ้ำ มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับมาเป็นฐานนิยม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออยากให้ระวังไว้ว่าเพราะว่าเหมือนข้อจำกัดคือฐานนิยมอ่ะหรือโหมดเนี่ยครับ เขาจะให้ได้สูงสุดแค่2ตัวเช่น น้องมีเลข4มีเลข5 3ตัวแล้วก็นี้เป็นเลขอะไรก็ไม่รู้ ที่มันไม่ซ้ำกันไม่ถึง3ตัวแต่มี4กับ5ซ้ำกันอย่างนี้เนี่ยข้อมูลชุดเนี้ยอาจจะเป็นเลข1 2 3ก็ได้ครับ นี้เป็น 4.5 อะไรเงี้ย7 8 9 10 11 12อะไรก็ว่าไปแต่มี5กับ4เนี่ยที่ซ้ำกันเยอะ เพราะนั้นโหมดอ่ะ ก็จะเท่ากับ4กับ5ครับอะไรประมาณนี้ อันนี้คือที่เขานิยมใช้กันแต่ถ้าสมมติมันมีซ้ำกันมากกว่า3ตัวขึ้นไปเช่นมีเลขสมมติพี่มีเลข9ที่ซ้ำกันอีก3ตัว จะมาบอกว่าเฮ้ยมีโหมดทั้งหมด3ตัว4 5 4 5แล้วก็9อย่างเงี้ยอย่างข้อมูลชุดนี้ถ้ามันมีข้อมูลที่ซ้ำกันเกิน2ตัว เขาจะถือว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยมเลยครับ จะถือว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยมเลยถ้ามันเกิน2ตัวเขาให้สูงสุดได้2ตัวมั้ง แต่โอกาสที่จะซ้ำ2ตัว3ตัวค่อนข้างยากพอสมควร เหมือนกันนะครับ ในระบบที่มันเป็นปกติทั่วไป ก็จะประมาณนี้ อันนี้โอเคนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร ต่อมามาเป็นข้อมูลที่ แจกแจงความถี่นะครับ ข้อมูลที่แจกแจงความถี่ความหมายของมันก็คือ เอามาเขียนตาราง เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดตรงนี้นะ อะไรดี อันนี้ เริ่มจากอัดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น มันมีบาง part ที่ยังไม่ได้เขียนก็จะมาเขียนใน part นี้เนี่ยแหละ อันนี้คะแนนครับ อันนี้เขียนใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นช่วงความถี่นะครับ ก็คือว่ามีปริมาณข้อมูลเนี่ยกี่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็น 3 4 8 9 2 นะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องคำศัพท์นิดนึงก่อน คำศัพท์แรกที่น้องจะต้องรู้คือเขาเรียกขอบบนกับขอบล่างครับ ขอบบน สมมติเราโฟกัสที่ชั้นนี้แล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เอาชั้นนี้ดีกว่า สมมติเราโฟกัสที่ชั้นนี้ เวลาน้องจะหาขอบล่างครับ ขอบล่างก็คือเอาตัวนี้นะครับ บวกกับค่าที่มากที่สุดของชั้นที่ต่ำกว่า เอามาบวกกันหาร2นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ขอบล่างก็จะเป็น 65.5 นะครับ โอเคนะ ส่วนขอบบนของชั้นนี้นะครับ ก็ให้เอาค่าที่มากที่สุด บวกกับค่าที่น้อยที่สุดของชั้นที่สูงกว่า บวกกันหาร2 เพราะฉะนั้นขอบบนอันนี้ก็จะกลายเป็น 75.5 ครับ อันนี้เขาเรียกขอบบนกับขอบล่าง โอเคครับ อีกอันหนึ่งที่น้องจะต้องรู้ก็คือจุดกึ่งกลางของอันตภาคชั้น เนื่องจากค่ามันค่อนข้างเยอะ เราก็เลยต้องหาจุดกึ่งกลาง คือหมายถึงในเนี้ยมันต้องมีตัวแทนข้อมูลหนึ่งอัน ซึ่งไม่รู้จะใช้อะไรดี ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะใช้ค่าที่มันอยู่กลางๆเข้ามานะครับ อย่างเช่นอันนี้ จุดกึ่งกลางชั้นนะครับ สูตรของมันเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย เอาขอบบน บวกขอบล่างนะครับ แล้วก็หาร2นะครับ ก็ไปบวกไปบวกมาได้ เท่าไหร่วะนี่ 70.5 ครับ อะไรประมาณนี้ เอาขอบบนบวกขอบล่างหาร2คือ2ตัวนี้ครับ พยายามอย่าไปใช้สูตรไอ้ตัวนี้บวกตัวนี้อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวมันจะมีบวก1ลบ1อะไรเงี้ย มันจะทำให้ ใช้คำว่าอาจจะงงๆเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้วิธีนี้ดีกว่า พี่ว่าค่อนข้าง work นะครับ เพราะว่าสูตรมันท่องทีเดียวเราใช้ได้กับทุกอันเลย เพราะนั้นอันนี้พี่ขออนุญาตลักไก่นะครับ อีกอันหนึ่งคือความกว้างของอันตภาคชั้น ความกว้างของอันตภาคชั้นก็คือ I ภาค เขียนถูกไหมเนี่ย ก็คือตัว i นะครับ เขาให้เอาขอบบนลบขอบล่างนะครับ ไม่ต้องหาร2นะครับ เอาขอบบนลบขอบล่าง อย่างอันเนี้ยความกว้างก็เท่ากับ 10 นะครับ ประมาณนี้เลย คือถ้าน้องท่องเป็นขอบบนกับขอบล่างอ่ะ มันจะพูดคำพูดเดียวกันเกือบทั้งหมดนะครับ70อันนี้โอเคนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรมั้ง อ่ะ มาเดี๋ยวมีขอบบนขอบล่าง ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก น่าจะครบละ มาดูอันแรกกันดีกว่า สูตรแรกของกรณีที่จะหาค่าเฉลี่ยครับ ค่า x bar โดย เป็นเรื่องของการแจกแจงความถี่เรียบร้อยครับ สูตรของเรานะครับ สูตรแรกก็คือ sigma fi คูณ xi หาร sigma f นะครับ สูตรนี้จะใช้ได้กับทุก ตารางทุกแบบรูปหลายสไตล์ ใช้คำว่าเป็น general form ที่ง่ายที่สุดครับ แน่นอนเนาะเวลาทำสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องต้องอะไรครับ เอาความถี่คูณกับอะไรครับ จุดกึ่งกลางของอันตภาคชั้นนะครับ xi ซึ่งตรงนี้ พี่ขออนุญาตใช้ Microsoft Excel เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อความง่ายนะครับ ได้ 151.5 242 นะครับ 564 โอเคนะครับ อันนี้ขอเอาลงมาหน่อย แล้วน้องก็จับบวกกันได้หมดนะครับ อันนี้คือ sigma fi xi นะครับ คือตารางอันนี้ เท่ากับ 2,245 ครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้น้องก็จะได้ x bar เท่ากับอะไรครับ sigma fi xi ก็เป็น 2,425 หารด้วย sigma f นะครับ ก็คือตัวนี้ ก็คือเขาเรียกค่า n แหละ คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด ซึ่งพี่ขออนุญาตลักไก่โดยใช้ Excel เหมือนกันเท่ากับ 30 นะครับ ก็หาร 30 เข้าไป หารไปก็ได้ 74.8333 นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมาอีกสูตรหนึ่งครับผม สูตรนี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เราจะใช้อีกสูตรหนึ่งคือสูตรนี้ครับ a บวก i คูณกับ sigma fi di หาร sigma f นะครับ สูตรนี้ a เนาะ a คือ จุด กึ่งกลางนะครับ ชั้น ที่ d เท่ากับ0นะครับโอเคนะ ส่วน i คือความกว้างของอันตรภาคชั้น อันนี้บอกไปแล้ว fi ก็คือความถี่ ส่วน d อะครับ คืออะไร ค่า d อะครับ เป็นค่าที่น้องสร้างขึ้นมา เลย di เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะ d เท่ากับ0ใช้คำว่าชั้นที่มีความถี่สูงสุดนะครับ เอาจริงๆจะบอกว่า d เท่ากับ0น่ะชั้นไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีความถี่สูงสุดเพียงแต่ว่าที่ความถี่สูงสุดอะเลขคูณมันจะได้น้อยลงแต่บางข้อเลขคูณมันไม่ได้น้อยลงเหมือนกันนะเอาไปไว้ตำแหน่งอื่นมันน้อยกว่านะครับ อย่างนี้ พี่ก็ให้ d เป็น0ที่ตำแหน่งนี้เลยเพราะว่าชั้นนี้มี ความถี่เยอะมาก เกิดอะไรขึ้นครับชั้นที่ต่ำกว่าให้ค่อยๆไล่ d เป็น -1 -2 -3 ส่วนชั้นที่สูงกว่าให้เพิ่มมาเป็น1เพิ่มมาเป็น2ส่วนช่องถัดมาเนาะก็จะเป็นอะไรครับ fi คูณกับ di นะครับ อันนี้ก็จะคูณง่ายๆเนาะเป็น3คูณ -3 นะครับ9 4คูณ -2 เป็น -8 8นี่คูณเป็น -8 เหมือนกันนะครับส่วนอันนี้เป็น0อันนี้ก็เป็น4คูณ1นะครับได้4ตัวสุดท้ายก็2คูณ2นะครับได้4เหมือนกัน ก็ summation กันนิดหนึ่งนะครับ fi di นะครับ ได้ลบ17นะ อันนี้โอเคนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็เอามาแทนสูตรครับ หา x bar จุดกึ่งกลางของชั้นที่ให้ d เป็น0กึ่งกลางชั้นที่ให้ d เป็น0แล้วให้ชั้นนี้ d เป็น0นะครับจุดกึ่งกลางคือ 80.5 นะครับ บวก i คือ10นะครับความกว้างนะครับหาร sigma f i d i คือลบ17นะครับหาร sigma f คือลบ30นะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะพี่ขออนุญาตจิ้มเครื่องเลขด้วยเหมือนกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ก็ได้ 74.833 เหมือนกันนะครับโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ เราจะไว้ใช้ด้วยกันเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องมัธยฐานนะครับ